ในโลกปัจจุบัน วิดีโอเกมไม่ได้เป็นเพียงแค่ความบันเทิงอีกต่อไป มันกลายเป็นศิลปะที่ผสมผสานการเล่าเรื่อง ดนตรี เทคโนโลยี และจินตนาการเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ลองมองรอบๆตัวเราในยุคนี้ดูสิครับ เกมกลายเป็นสื่อหลักที่ผู้คนนับร้อยล้านใช้เพื่อหลบหนีความจริง เพื่อสร้างความฝัน และเพื่อสัมผัสเรื่องราวที่เราไม่อาจพบเจอได้ในชีวิตจริง ในขณะที่หลายแนวเกมพัฒนาไปไกล เกมแนวหนึ่งกำลังกลับมาเป็นที่สนใจของผู้เล่นทั่วโลก มันคือเกมแนวแอคชั่นลอบเร้น หรือที่เรียกว่า Stealth Action แนวเกมที่ไม่ได้ให้ผู้เล่นพุ่งเข้าใส่ศัตรูอย่างบ้าระห่ำ แต่ต้องใช้ไหวพริบ ความเงียบ และการวางแผน แนวเกมที่ทำให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เราหลบในเงามืด รอจังหวะเหมาะเพื่อก้าวออกมาเคลื่อนไหว และถ้าพูดถึงต้นกำเนิดของแนวเกมนี้ มีเพียงชื่อเดียวที่แฟนๆเกมทุกคนจะนึกถึง นั่นก็คือ Hideo Kojima ชายผู้ถูกขนานนามว่านักเล่าเรื่องที่ใช้เกมเป็นเวที ชายผู้ที่สร้างตำนาน Metal Gear Series ซึ่งนิยามคำว่า Stealth Action ขึ้นมา และเปลี่ยนให้เกมกลายเป็นมากกว่าการเล่น แต่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนอยู่ในภาพยนตร์ เมื่อพูดถึง Kojima เรารู้ว่าเขาไม่ได้สร้างเกมธรรมดา แต่ทุกครั้งที่เขาลงมือ มันคือการผลักขอบเขตของอุตสาหกรรมไปอีกขั้น และในวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Physint โปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเขา ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดเกมหนึ่งของโลก เกมที่ถูกขนานนามว่าเป็นการกลับมาของราชาแห่ง Stealth Action นี่คือเรื่องราวของเกมที่อาจเปลี่ยนอนาคตของทั้งวงการเกมและภาพยนตร์ไปตลอดกาล
หากจะพูดถึงหนึ่งในผู้สร้างเกมที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ชื่อของเขามักจะโผล่ขึ้นมาเสมอ Hideo Kojima ชายผู้เติบโตในญี่ปุ่นยุค 1960 เด็กหนุ่มที่หลงใหลภาพยนตร์มาตั้งแต่วัยเยาว์ เขาฝันอยากเป็นผู้กำกับหนัง แต่เส้นทางชีวิตกลับพาเขาเข้าสู่วงการเกม สำหรับ Kojima เกมไม่ใช่เพียงความบันเทิง แต่มันคือเวทีศิลปะที่สามารถเล่าเรื่องราวได้เหมือนภาพยนตร์ เขาเชื่อเสมอว่าเกมควรทำให้ผู้เล่นรู้สึกมากกว่าที่จะเล่นเพียงอย่างเดียว และในปี 1987 โลกได้รู้จักกับผลงานที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง นั่นก็คือเกม Metal Gear ในยุคนั้นเกมแอคชั่นคือการยิงถล่มศัตรูให้มากที่สุด แต่ Kojima กลับสร้างสิ่งที่ตรงกันข้าม เขาออกแบบเกมที่ให้ผู้เล่นต้องซ่อนตัว หลบกล้องวงจรปิด แอบฟังบทสนทนาของศัตรู และใช้ความคิดมากกว่ากำลัง และนี่คือจุดกำเนิดของ Stealth Action Game Metal Gear ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีเล่นเกม แต่มันสร้างรากฐานของแนวลอบเร้นที่ทุกเกมหลังจากนั้นต้องเดินตาม ไม่ว่าจะเป็น Splinter Cell Hitman หรือแม้แต่ Assassin's Creed ล้วนมีร่องรอยของสิ่งที่ Kojima วางไว้ และแล้วในปี 1998 Metal Gear Solid บน PlayStation ได้ยกระดับเกมขึ้นสู่ความเป็นภาพยนตร์แบบโต้ตอบอย่างแท้จริง ด้วย cutscene ยาว เทคนิคการเล่าเรื่องที่เข้มข้น และตัวละครอย่าง Solid Snake ที่กลายเป็นไอคอนในโลกเกม และนี่คือเหตุผลว่าทำไมแฟนๆ ถึงผูกพันกับผลงานของ Kojima เพราะเขาไม่ได้มอบแค่เกม แต่เขามอบเรื่องราว ความทรงจำ และอารมณ์ร่วม ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทุกครั้งที่ Kojima ประกาศโปรเจกต์ใหม่ โลกทั้งวงการเกมจะหยุดฟัง และเมื่อเขา ประกาศเกม Physint
Of the, it's in the future. We don't have painting that we could show, sorry.
นี่จึงไม่ใช่ เพียงแค่เกมใหม่ แต่มัน คือการกลับมา
But I just created a visual art, so maybe I could just show you that.
สู่เส้น ทางดั้งเดิมของเขา เส้นทางที่ แฟนๆรอคอยมา
And I don't know what
กว่า 10 ปี
you think of this. A man standing?
Physint คือคำตอบของคำถามที่แฟนๆ
Yeah, it's the main character.
ทั่วโลกถามมาตลอด
See his face.
ว่าเมื่อไหร่ Kojima
Well, we can't see, but
จะกลับมาสร้างเกมสายลอบเร้นอีกครั้ง
so
และในที่สุด
I'm doing the concept and also casting,
เวลานั้น ก็มาถึงแล้วครับ
but
แล้ว
as I said before, there was a SAG strike, so I couldn't do the casting.
Physint คือเกม อะไรกันแน่ Physint เป็นชื่อโปรเจกต์ เกมใหม่ของ Hideo Kojima
So I can't really announce the main character, but there are a couple of other characters that are decided.
และแม้ยัง ไม่มีการเปิด เผยอย่างเป็นทางการ แต่แฟนๆ และนักข่าวหลายสำนัก
I don't have a
ตีความว่า ชื่อเกมนี้น่าจะมาจากคำว่า
screenplay, but
Physical บวก Intelligence ซึ่งสะท้อนธีมหลักของเกม Physical คือ การเคลื่อนไหว การลอบเร้น การใช้ร่างกายเพื่อบรรลุเป้าหมาย เช่น การปีนกำแพง หลบหลีกศัตรู ต่อสู้ หรือปฏิบัติภารกิจสายลับ Intelligence คือ การวิเคราะห์ การวางแผน การตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ รวมกันแล้วน่าจะหมายความว่า การใช้ร่างกาย การเคลื่อนไหว และความคิดวิเคราะห์ล้ำลึกในสถานการณ์ตึงเครียด เหมือนสายลับ หรือทหารที่ต้องตัดสินใจรวดเร็วและแม่นยำ สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน Physint ไม่ใช่เพียงเกมใหม่จาก Hideo Kojima แต่มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่า Action Espionage เกมแนวสายลับบู๊ผสมลอบเร้น ที่เชื่อมระหว่างการต่อสู้กับการซ่อนตัว ระหว่างความตื่นเต้นเร้าใจกับความเงียบกดดัน Kojima เคยอธิบายเอาไว้ว่า Physint คือเกมที่เป็นทั้งเกมและภาพยนตร์ เป็นการออกแบบให้ทุกองค์ประกอบแบบไร้รอยต่อ เช่น คุณจะเล่นอยู่ในฉากหนึ่ง แล้วทันใดนั้นมันก็ไหลไปต่อเป็นซีนหนังแบบสมจริง โดยที่คุณแทบไม่รู้เลยว่ามันเปลี่ยนเมื่อไหร่ นี่คือน่าจะเป็นแนวของ Physint การผสมผสานระหว่าง Stealth Gameplay และ Cinematic Narrative อย่างสมบูรณ์แบบครับ คุณไม่ได้แค่กดปุ่มบังคับตัวละคร แต่คุณกำลังใช้ชีวิตในภาพยนตร์สายลับจริง ๆ ครับ และเพื่อทำให้ฝันนี้เกิดขึ้นจริง Kojima Production กำลังใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในวงการเกมปัจจุบัน นั่นก็คือ 1. Motion Capture ระดับเดียวกับที่ใช้สร้างภาพยนตร์ฮอลลีวูด 2. Facial Capture ที่ถ่ายทอดอารมณ์ใบหน้าได้ละเอียดแม้แต่รอยย่น 3. ระบบเสียง Dolby Atmos ที่ทำให้คุณได้ยินเสียงก้าวเท้าในเงามืดอยู่รอบๆตัว 4. Engine Graphics สมจริงที่ทำให้ทุกหยดเหงื่อ ทุกประกายไฟ และทุกเงาสะท้อน ดูราวกับว่าคุณกำลังนั่งอยู่กลางฉากจริง ๆ ลองจินตนาการดูสิครับว่า คุณกำลังย่องเข้าไปในฐานทัพลับกลางทะเลทราย เสียงลมพัดผ่านหู เสียงคลื่นวิทยุแว่วเบาๆ คุณก้มลงหลบสายตาศัตรูที่เดินอยู่ไม่กี่ก้าวข้างหน้า แล้วทันใดนั้น กล้องค่อยๆ หมุนใส่คุณ ภาพเปลี่ยนเป็นซีนหนังเต็มรูปแบบ แต่คุณยังคงตัวละครอยู่ตลอดเวลา นี่แหละ อาจคือโลกของ Physint มันคือการหลอมรวมของความเป็นเกมและหนังในหนึ่งเดียว ไม่ใช่คุณกำลังเล่นเกม ไม่ใช่คุณกำลังดูหนัง แต่คือคุณมีชีวิตอยู่ในโลกสายลับที่ Kojima สร้างขึ้นนั่นเองครับ
เมื่อเราพูดถึงเกมใหม่อย่าง Physint คำถามใหญ่ที่สุดคือ โลกในเกมนี้มันจะเป็นอย่างไร จนถึงตอนนี้ Kojima ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดมากนัก แต่สิ่งที่เขายืนยันก็คือ เกมนี้จะเต็มไปด้วยการเมืองระหว่างประเทศ องค์กรลับ และสงครามในยุคอนาคต ลองนึกภาพดูสิครับว่า โลกที่มหาอำนาจต่างๆ ไม่ได้สู้กันแค่ด้วยกองทัพ แต่สู้กันด้วยข้อมูล ความลับและเทคโนโลยี โลกที่เบื้องหลังการตัดสินใจของรัฐบาล มีองค์กรเงามืดที่ไม่มีใครรู้จักคอยชักใยอยู่ นี่คืออาจเป็นบรรยากาศที่ Physint จะพาเราเข้าไปสัมผัส ถ้าคุณเคยเล่น Metal Gear คุณจะจำได้ว่าเกมเต็มไปด้วยบรรยากาศการเมือง ความขัดแย้ง และองค์กรลับที่อยู่เบื้องหลังโลก แต่ Physint อาจจะยกระดับสิ่งเหล่านั้นขึ้นอีกขั้น ด้วยฉากหลังที่ทันสมัยยิ่งกว่า และเชื่อมโยงกับประเด็นร้อนจริง ๆ ของโลกในปัจจุบัน ตัวละครหลักของ Physint ที่ยังไม่เปิดเผย เขาอาจจะเป็นสายลับ อาจจะเป็นทหารรับจ้าง หรืออาจจะเป็นใครสักคนที่ถูกดึงเข้าสู่โลกเงามืดโดยไม่ตั้งใจ สิ่งที่เรารู้คือ เขาน่าจะไม่ได้เพียงเป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นตัวละครที่มีปริศนา ความลับ และบาดแผลในใจ นี่คือสิ่งที่ Kojima น่าจะถนัดที่สุด เขาไม่เคยสร้างตัวละครที่แบน แต่เขาสร้างตัวละครที่มนุษย์ มีทั้งความกล้า ความรักและความหวาดกลัว และแฟนๆ เชื่อว่า Physint จะมอบตัวละครเอกที่เราจะไม่มีวันลืม อีกหนึ่งหัวใจสำคัญคือธีมของเรื่องราว Physint จะไม่ใช่แค่เกมลอบเร้นสายลับธรรมดา แต่มันอาจจะสำรวจประเด็นที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เช่น จริยธรรมของเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ และการสอดแนมยุคใหม่ โลกยุคนี้คือโลกที่ข้อมูลสำคัญกว่ากระสุน AI สามารถตัดสินใจแทนมนุษย์ได้ และความเป็นส่วนตัวของเราถูกละเมิดในทุกลมหายใจ Kojima อาจจะกำลังตั้งคำถามที่น่ากลัวว่า ในอนาคต ใครกันแน่ที่ควบคุมโลกนี้จริง ๆ รัฐบาล บริษัทเทคโนโลยี หรือ AI ที่เราสร้างขึ้นมาเอง และนี่คือสิ่งที่จะทำให้ Physint ไม่ใช่แค่เกมสายลับบู๊ธรรมดา แต่มันคือกระจกสะท้อนโลกจริงที่ชวนให้เราคิดต่อว่า อนาคตของมนุษยชาติจะเดินไปทางไหนกันแน่
เมื่อเราย้อนมองเส้นทางของ Hideo Kojima ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าเขาคือผู้บุกเบิกแนวเกมที่เรียกว่า Stealth Action จนกลายเป็นตำนาน แต่ในช่วงหลายปีหลังจาก Metal Gear Solid 5 เราแทบไม่เคยได้เห็น Kojima กลับมาสู่แนวถนัดของเขาเลย การประกาศ Physint จึงไม่ใช่เพียงการเปิดตัวเกมใหม่ แต่มันคือการกลับบ้านของผู้สร้างในสนามที่เขาเชี่ยวชาญที่สุด สิ่งที่ทำให้เกมนี้ยิ่งน่าจับตามองก็คือ มันไม่ได้ถูกวางตัวให้เป็นเพียงวิดีโอเกมแบบดั้งเดิมอีกต่อไป แต่ Kojima นิยามมันว่า เกมที่เป็นทั้งเกมและภาพยนตร์ นี่คือการทดลองครั้งสำคัญที่อาจเขย่าวงการบันเทิงทั้งหมด ไม่ใช่แค่เกมเมอร์ที่จะตื่นเต้น แต่คนรักภาพยนตร์ก็อาจต้องหันมาจับตาเช่นกัน สำหรับแฟนๆ Metal Gear สิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงที่สุดก็คือ การได้กลับมาสัมผัสบรรยากาศคุ้นเคยของการลอบเร้น การสอดแนม และโลกการเมืองที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม แต่ครั้งนี้ทุกอย่างจะถูกยกระดับด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ตั้งแต่กราฟิกส์ระดับ Next Gen ระบบเสียง Dolby Atmos ไปจนถึง Motion Capture ที่ใช้มาตรฐานเดียวกับภาพยนตร์ฮอลลีวูด และอย่าลืมว่า Kojima Productions ไม่ใช่สตูดิโอเล็กๆ อีกต่อไป พวกเขามีพันธมิตรระดับโลก มีทุนสร้างมหาศาล และมีทีมงานคุณภาพสูง ที่สามารถยกระดับประสบการณ์เกมให้ทัดเทียมกับงานสร้างภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ นั่นหมายความว่าทุกฉาก ทุกแอนิเมชัน และทุกบทสนทนาใน Physint จะถูกสร้างด้วยความประณีตในระดับที่ใกล้เคียงกับการถ่ายทำหนังจริง ดังนั้นคำถามที่แฟนๆ หลายคนถามตัวเองคือ Physint จะเป็นแค่เกมหรือจะเป็นมากกว่านั้น มันอาจเป็นก้าวแรกของยุคใหม่ ที่เส้นแบ่งระหว่างเกมและภาพยนตร์หายไปอย่างสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่แค่เกมที่เราจะเล่น แต่มันคือประสบการณ์ใหม่ที่อาจเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เล่าเรื่อง และเสพความบันเทิงไปตลอดกาล และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม Physint ถึงคุ้มค่าทุกวินาทีที่เรารอคอย
ชื่อ Physint ไม่ใช่เพียงชื่อเกมธรรมดา แต่มันสื่อถึง Physical Intelligence การรวมกันระหว่างร่างกายและสติปัญญา เหมือนสายลับที่ต้องเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ และตัดสินใจชาญฉลาดในทุกสถานการณ์ และมันถูกมองว่าอาจเป็นต้นแบบของเกมรุ่นใหม่ เกมที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆและกลายเป็นสื่อที่สามารถเล่าเรื่องได้ลึกซึ้งเทียบเท่าศิลปะแขนงอื่น และยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่ทำให้เกมนี้ยิ่งน่าจับตามองก็คือ นักแสดงระดับแนวหน้าที่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ เช่น ชาลีเฟรเซอร์ นักแสดงหญิงชาวออสเตรเลีย จาก Furiosa: A Mad Max Saga และ Anyone But You ดอนลี หรือมาดองสเกาะนักแสดงชาวเกาหลีที่รู้จักกันดีจาก Train to Busan และ Eternals มินามิ ฮามาเบะ นักแสดงสาวชาวญี่ปุ่นจาก Godzilla Minus One และ Let Me Eat Your Pancreas การมีนักแสดงเหล่านี้ร่วมงานกับ Kojima Productions ไม่เพียงแค่เพิ่มความน่าสนใจ แต่ยังสะท้อนถึงความทะเยอทะยานของเกมนี้ ที่จะยกระดับวงการเกมให้เทียบเท่าภาพยนตร์ฮอลลีวูด เสียงจากนักวิจารณ์และผู้เชี่ยวชาญในวงการเกมก็สะท้อนไปในทิศทางเดียวกัน หลายคนเชื่อว่า Physint อาจกลายเป็นผลงานที่ยกระดับทั้งอุตสาหกรรม ไม่ใช่เพียงการสร้างเกมที่ดีเท่านั้น แต่คือการผลักดันให้เกมถูกมองว่าเป็นสื่อแห่งอนาคต ที่ผสมผสานเทคโนโลยี ศิลปะ และการเล่าเรื่องเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ แน่นอนความคาดหวังย่อมสูงขึ้นไปด้วย แต่แฟนๆ รู้ดีว่า หากมีใครสักคนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริงได้ คนนั้นก็คือ Hideo Kojima เพราะตลอดเส้นทางที่ผ่านมา เขาไม่เคยเล่นตามกติกา เขาสร้างกติกาขึ้นมาใหม่ และทุกครั้งที่เขาทำวงการเกมก็ต้องปรับตัวตาม สิ่งที่น่าจับตามองอีกอย่างก็คือ ผลกระทบทางวัฒนธรรม หาก Physint ประสบความสำเร็จ มันอาจเปิดประตูใหม่ ให้เกมถูกยอมรับอย่างเป็นทางการว่า เป็นศิลปะสมบูรณ์ในระดับเดียวกับภาพยนตร์ ดนตรี หรือวรรณกรรม ไม่ใช่แค่ความบันเทิงสำหรับเล่นเท่านั้น แต่เป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนความคิดและความรู้สึกของผู้เล่นได้ และนี่คือเหตุผลที่ Physint ถูกพูดถึงไปทั่วโลกตั้งแต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียด เพราะมันไม่ใช่แค่เกมใหม่ของ Kojima แต่มันคือความหวังของทั้งวงการที่อยากเห็นขอบเขตใหม่ๆ ของการสร้างสรรค์ แฟนๆ รู้ว่าพวกเขากำลังยืนอยู่ตรงหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ และทุกคนต่างเฝ้ารอวันที่จะได้สัมผัสด้วยมือของตัวเอง
เมื่อทุกสิ่งถูกผนวกเข้าด้วยกัน Physint ไม่ใช่เพียงแค่เกมใหม่ แต่เป็นการประกาศศักดาของ Hideo Kojima ว่าเขายังเป็นผู้สร้างเกมที่มีพลัง มีวิสัยทัศน์ และยังสามารถผลักดันขอบเขตของวงการเกมได้เหมือนเดิม สำหรับผู้ที่หลงใหล Metal Gear สำหรับผู้ที่รักเกมสายลอบเร้น หรือแม้แต่ผู้ที่อยากเห็นอนาคตของสื่อบันเทิงแบบไร้พรมแดน นี่คือเกมที่คุณไม่ควรพลาด และเหนือสิ่งอื่นใด คุ้มค่าการรอคอยจริงๆ เพราะ Physint อาจไม่ใช่เพียงเกม แต่มันคือเกมที่จะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ให้ทั้งวงการ เกมที่จะทำให้เราเห็นว่า อนาคตของการเล่นเกมและการเล่าเรื่อง สามารถหลอมรวมกันได้อย่างไร้ขอบเขต นี่คือการรอคอยที่คุ้มค่า และนี่คือ Physint โลกของ Hideo Kojima